สาวสกลนครขายโครงไก่ทอดเดือนละกว่า หนึ่งแสน บาท เผยสูตรหมักไก่ทีเด็ดใช้แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้าและแป้งทอดกรอบ ยอดขายวันละ แปดสิบ กิโล หมดทุกวันลูกค้าแน่นร้าน ที่ตำบลชาติเชิงชุมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร คุณสมศรีไตรทิเลน ใช้พื้นที่ครัวหลังบ้านเป็นสถานที่ทอดโครงไก่เพื่อเอาไปขายที่ตลาดเย็นหน้าเทศบาลสกลนคร โดยคุณสมศรีเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าในแต่ละวันจะซื้อโครงไก่สดมาประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัม ซึ่งก่อนจะทอดต้องนำไก่ลงไปหมักกับแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้าและแป้งกรอบ บวกกับรสดีและผงชูรสเล็กน้อย แช่ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที หลังจากนั้นจึงนำลงไปทอดในกระทะที่เดือดเต็มที่ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ดูพอให้เนื้อไก่เหลืองอร่ามสวยงามน่าทาน แล้วจึงนำขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำมัน หลังจากนั้นจึงนำไปขายที่ตลาดเย็น ไก่ที่นำไปทอดนั้นบางวันใช้ไก่ประมาณ แปดสิบ กิโลกรัม หากตีเป็นตัวจะประมาณ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบ ตัวแล้วแต่ขนาดของไก่ ส่วนราคาขายนั้นอยู่ที่กิโลกรัมละ สามสิบ บาท ซึ่งเมื่อบวกลบคูณหารจะมีรายได้เฉลี่ย สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาท เมื่อคูณ สามสิบ วันจะตกวันละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท หากลบกลบหนี้ค่าวัตถุดิบอื่นอีกประมาณ หกหมื่น บาท นับว่าเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้จะมีไส้กรอกปากหม้อและข้าวเหนียวร้อนๆไว้คอยบริการลูกค้าอีกด้วย
ไข่มัน และแกงให้มัน ดูน่ากินก่อนไหมนะ